เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านโป่งนะ แล้วก็มาเจอคุณพ่อ
ดองหรือในสนามนาคปาน
คำถามคือเมื่อก่อนตรงนี้เป็นอะไรครับ
เป็นนา
เป็นนาแล้วก็เปลี่ยนพื้นที่มาเป็นทำเป็นโคกหนองนา
ทีนี้ลูกชายมันต้องอยากได้
อยากได้
ก็เลยไปอบรม
อบรม
ที่เพชรบุรี ก็มาทำมาอำเภอเขามาขุดให้
คำถามคือเห็นด้วยไหมครับ
ก็ลูกอยากได้ก็ต้องให้เขา
ให้เขายกให้มัน แล้วสิ่งที่ได้นอกจาก ของเดิมคือได้แต่ข้าว ของใหม่นี้มีทำนาด้วยไหมครับข้างในนี้
มันนามีอยู่นิดนึง
มีนิดนึง
เพื่อแล้วก็ มันก็มีบ่อมีต้นไม้ที่เราได้กิน เรื่อยๆวันหลังบางทีเราไม่มีตังค์เราก็ต้อง
เรื่อยๆ
เอาแถวเนี้ยขาย
แต่ได้ขายสร้างรายได้ได้ด้วย
แล้วทำอะไรได้ด้วยได้
แหล่งอาหารที่เกิดขึ้นที่โคกหนองนาที่นี่มีอะไรบ้างครับ ที่ทำเป็นที่ได้กินเลยมีอะไรบ้างครับ
มันก็หลายอย่าง เอาเริ่มแรกว่าปลากล้วยหน่อไม้
ปลา กล้วยหน่อไม้
แล้วก็ฝรั่ง
ฝรั่ง
ที่เด็กๆเขาทำไว้ มันก็หลายอย่าง
หลายอย่าง
แล้วมะขามที่ล้อมไว้ปลูกทำรั้วไว้ก็ ลุงเขาก็มา เด็ดยอดไปขายได้เป็นอย่างนั้น
แล้วพืชผักสวนครัวมีไหมครับในที่นี่
มีหลายอย่างแล้วแต่จะกินอะไรก็ว่ากันไปมันอยู่ในนี้หลายอย่างพูดไม่หมดหรอก
ถ้าเท่าที่ฟังมานี่เราทำเยอะขนาดนี้เรามีลดค่าให้จ่ายได้ด้วยไหมครับในครัวเรือน
มัน ไอ้รถตัวที่บางทีเราไม่มีตังค์
อืม
เราก็ยังมีกล้วยไปขาย
อืม
ได้ แต่ปลาแล้วก็ พอได้ มันก็บางทีป้าๆเขามาคนแก่เขาทำกินไม่ไหวเขาก็มาตกเอาไปกินทำกับข้าว
นอกจากเป็นแหล่งอาหารแล้วเนี่ย ญาติๆมาที่นี่เยอะไหมครับ
ก็มีมา
มา
ก็ มาพูดง่ายว่าเขาอยากจะกินปลาเขาก็มาเขาอยากจะกินอะไรก็มาเงี้ยบาง แล้วก็พวกหัวปีพวกกล้วยนะมันก็มีมาแล้วใบกล้วยเราก็ขายได้
อืม
มันเป็นงั้น ที่เราบางทีเรา กล้วยเนี่ยมันไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องขายลูก ถ้าเนี่ยถ้าเมื่อก่อนนี่เขาตัดทิ้งหมดตอนนี้ไม่ให้ตัดแล้วเพราะมันขายใบได้ แล้วได้จะ
อืม
ได้ดีกว่าไอ้ขายหวีกล้วย เพราะเราไม่ต้องไป ดูแล พอมันขึ้นมาเดี๋ยวคนเขาก็มาตัดเอาแล้วก็ โลก็8 บาท
อืม
ดีกว่า กล้วยบางทีหวีไม่ดีเขาก็ไม่ซื้ออย่างนั้น เราก็ต้องตัดไปให้เขา อันนี้ เราขายใบด้วยแล้วก็มี ตกลูกด้วย มันก็ได้สองอย่าง
ฝรั่งนี่ขายไปเยอะยังครับ
ฝรั่งไม่ได้ขายถ้าเขามาไล่ก็ให้เขาเก็บกินไปบ้างอะไรบ้าง
แจกแบ่งกันกิน
แจกกันไป
อืม
ใครอยากได้หน่อกล้วยก็มาเอาได้เลย อ๋อไม่ได้ขายให้เขา
อืม
มัน <coughs> เรา ช่วยเขาคือว่าเขาไม่มีหน่อกล้วยนะหน้าฝนเขาอยากได้ก็ให้มา
อืม
ทุกคน
อืม ก็ให้เขาขุดเอาเลย
คุณเอาเลยเอาเลย
อืม
ไม่ต้องไม่ขาย
ก็คือแบ่งปันกันไป
แบ่งปัน เขาก็ รักเราเราก็รักเขาพูดง่ายๆถ้าเราแจกเขาไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านโป่ง
อือฮึ
ราชบุรีนะครับ
ครับผม
แล้วก็อยู่กับคุณสอนคล้องน้อย
ครับ
ตามมาจากเฟซ
ครับผม
นะเห็นบอกทำโคกหนองนาแล้วก็มีคนมาชมเยอะเลย
อ่าครับ
ถ้าเรามองภาพรวมที่โคกหนองนาข้างหลังเนี่ยทั้งหมดกี่ไร่ครับ
3 ไร่เลยครับตรงนี้
มี3 ไร่เลย
ใช่ครับ
ในนั้นมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมันก็จะผสมผสานกันก็จะปลูกป่า
ผสมผสาน
คล้ายๆปลูกป่าผสมผสานนะครับ
มีปลูกป่า
อ่า ทำนามีนาครับผมแล้วก็พืชไร่พืชสวน
ทำนา
ครับประมาณนั้นของ
มีปลูกข้าวไหม
ข้าวมีนิดนึงมีหน่อยเดียวครับนะผมแล้วก็มีเลี้ยงปลาด้วยเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ด้วยข้างในครับ
นิดนึงนะครับ แล้วก็มีร่องน้ำมีอะไรด้วยไหมครับข้างใน
ใช่ใช่มีใครเขาเรียกว่าของไส้ไก่
ของไส้ไก่
ครับ แล้ว
โอเคเดี๋ยวยังไงเราไปดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ฐานแรกคืออะไรนะครับ
อันนี้ฐาน ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับครับ
โดยที่เริ่มต้นจากต้นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เลย ตามชื่อมาเลยคือพยุงเลยครับต้นนี้
พยุง
มาตามชื่อคือพยุงค้ำคูณเราให้มีความเจริญรุ่งเรืองหรือว่า ยืนยงอะครับคำว่าพยุงเราไว้อะครับ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องป่าสามอย่างตัวอย่างแล้วมันเรื่องของไม้มงคลแล้ว
<laughs> ใช่ครับเอาให้มัน
ใช่ มันบวกไม้มงคลด้วยนะ
ใช่ใช่ตัวเนี้ยครับ
พยุงขึ้นก่อนเลย
ใช่ใช่แต่นี่แนะนำเลยพยุงเนี่ยครับที่เขาบอกว่าถ้าไม่อยากให้มันตรงใช่ไหม มันจะต้องหา อะไรมาบังมันอะ
มาค้ำมันหน่อย
ใช่มันจะได้สูงแล้วมันไม่ มันจะบ้าใบมาก เราจะต้องหาพวก ไม้อะไร
มาปลูกเคียง
มาปลูกใกล้ๆใกล้เคียงกันนะครับ
หาเพื่อน
หาเพื่อนใช่ใช่มันจะได้สูงขึ้นไปเรื่อยๆใช่ใช่ครับ
หาคู่แข่ง
ผมสังเกตตรงนี้ปุ๊บบอกว่าปลูกป่าสามอย่างเป็นตัวอย่างนะเห็นมันจะมีร่องน้ำเนาะ
อ๋อครับ
อันนี้คลองไส้ไก่เผาหรือยังไง
ใช่ใช่ของอันนี้คือเราขุดขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรก
ขุดขึ้นมาแล้วก็มาถมมาฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่นี่เป็นถนนเพราะว่าที่ผมจะอยู่ตรงชายคลองน้อยข้างตรงนั้นจะเป็นคลองชลประทาน
สังเกตเห็นมันจะมี ไม้ยืนต้นใช่ไหม
ใช่ครับ
มีปลูกต้นอะไรมั้งครับ
ก็ที่บอกว่ามันต้องผสมผสานกันนะครับอันนี้ต้น
ผสมผสานกัน
อันนี้ชมพูพันทิพย์เนี่ยถ้ามาแถวนครปฐมหรือว่าราชบุรีเนี่ยถ้าโซนทางที่มหามเกษตรอะ
อ่า ครับ
เขาจะมีชมพูพันทิพย์เป็นจุดเด่นเขาเลยครับ
อืม
ผมก็เลยเอาอันนี้มาใส่เข้าไปได้เพื่อความสวยงาม แล้วก็มีต้นสัก
ครับ
ปลูกผสมผสมกันไปครับ
มีก็คือมี3อย่าง4อย่างแล้วนะแล้วก็ในร่องน้ำเนี่ยลึกไหมครับที่พี่ขุดไป
ประมาณเกือบ2 เมตรเลยนะ
ประมาณเกือบ2 เมตร
ใช่เพราะว่าจะได้เพราะถนนตรงนี้มันกว้างเลยถนนประมาณ 4-5 เมตรเลยไงมันก็เลยจะต้องเอา
อ๋อ
ดินตรงนู้นขุดลึกหน่อย
อ๋อขุดลึกเพื่อที่จะดินมาตรงนี้ประมาณเกือบ2 เมตรมาถมเพื่อเป็นถนนตรงนี้
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ก็คือถมเป็นโคกตรงนี้
ตบซ้ายตบขวา ใช่ครับ
อืม แล้วเห็นมีร่องน้ำอยู่ข้างหลังนี่คือร่องน้ำอะไรครับ
อันนี้ของชลประทาน ของหลวงเลย
ชลประทาน ของหลวง
นะฮะมันก็จะล้อมที่ผมไปถึงด้านหลังอ้อมไปออกข้างนอกเลยครับ
อืม
อันนี้คือไม้พี่เลี้ยงก่อน
ให้พี่เลี้ยงก่อนเลย
นะใช่ครับพี่เลี้ยงยังไงก็ถ้าสายเกษตรมาต้องเอานี้ก่อนเป็นพี่เลี้ยงเลยปรับปรุงพื้นดินแล้วก็เลี้ยงพืชเล็กๆให้มันโตขึ้นไป
ก็ อืม
บังแดดบังแดดมันก่อนอะไม่งั้นเดี๋ยวต้นไม้เราจะโตช้า
คือหลักคิดเหมือนผมคือว่าคิดอะไรไม่ออกให้ปลูกกล้วยก่อนเลย
อืมใช่ใช่
แล้วก็ปลูกกับไม้ยืนต้นอื่นไปปลูกกับผักอะไรก็ได้ปลูกไป
อืม
มันก็ทำให้ดินดีขึ้นใช่ไหมเป็นอย่างนั้นไหมครับ
ใช่ใช่ เป็นครับเป็นอย่างนั้นเลย
อ๋อโอเค
อืม อันนี้ก็เพิ่งจะย้ายมา
เพิ่งย้ายมา
จากข้างนอก ประดู่ ผสมกันไปครับ
อันนี้คือ
อ่ายางนา
ยางนานะ
ยางนาครับ
คือทำเกษตรเนี่ยถ้าที่ดินแบบบ้านเราเนี่ยอย่างหนึ่งที่อย่าลืมปลูกคือยางนา
อืม
ผมเห็นทุกที่เลยนะว่าเราไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรเนี่ย
ตรงนี้ยางนาใช่ไหมครับ
แล้วมีนี่ไม้ผล
มะพร้าวครับฝั่งนี้มะพร้าวฝั่งนี้จะได้ไม่ไปเกะกะทางหลวงมาก
มะพร้าว อืม
ไม้ใหญ่ๆผมจะไว้ฝั่งบ้านผมแล้วก็ไม้เล็กๆหน่อยก็จะไม้กลางนะก็จะไม้ฝั่งนี้หน่อยครับ
เหตุผลที่เราทำไมไม่เอาไม้ผลไว้ไม้ยืนต้นสูงไว้รอบนอกครับทำไมไว้รอบใน
โอ้เพราะว่ามันจะเวลามันโตแล้วมัน
กินพื้นที่
ทั้งใช่กินพื้นที่มากอันนี้ก็เผลอๆอาจจะไปถึงตรงนู้นเลยถึงคลองนู้นเลยแหละรัศมีมันนะครับ
อืม อืม อยากจะให้แนะนำนิดนึงครับว่าการที่เราทำคลองลักษณะนี้ประโยชน์ของการทำแบบนี้คืออะไรครับ
มันเป็นการกระจายความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ขอบๆอย่างเงี้ยถ้าไม้ป่าเริ่มโตมากแล้วมันก็จะไปหากินเองแล้วเราไม่ต้องไปปีสองปีเงี้ยอาจจะต้องดูแลเรื่องน้ำหน่อยแต่ว่าพอมันเยอะขึ้นแล้วมันก็จะหาน้ำกินได้เองแล้วไม่ต้องไปดูแลเยอะแล้ว2-3 ปีนะครับแต่ปีแรกอาจจะต้องดูแลนั่นหน่อยห่มฟางบ้าง แล้วก็มารดน้ำบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าให้พวกระบบน้ำหยดบ้าง ถ้าทางให้ดีก็คือต้องปลูกช่วงเขาบอกว่าก่อนเข้าหน้าฝนใช่ไหมมันจะได้ไม่ต้อง ดูแลเยอะเท่าไหร่ให้เทวดาเลี้ยงช่วงแรกครับ
คือมีน้ำถูกไหมครับทำให้ชุ่มชื้นแล้วก็เราใช้น้ำในคลองได้ไหมครับโดยปกติมาลดผักลดอะไรพวกนี้ได้ใช้ไหม
ครับ ช่วงแรกยังให้อยู่เพราะว่ามันยังเดินได้สะดวกอยู่
อืม
ยาเยอะมันจะไม่เยอะเท่าไหร่เราก็เดินได้สะดวกแล้วผมก็จะมีตัวเขาเรียกว่าไอ เรือเล็กอะครับดึงเลยเดินเดินเดินแล้วรถไปฉีดไป
อ๋อเรือรดน้ำ
นะ เรือรดน้ำเรือเล็กอะครับ
อืม อันนี้เลี้ยงปลาได้ไหมครับเห็นมีปลา
มีนะครับมี
ปลาธรรมชาติหรือว่าเลี้ยง
ก็สองอย่างเลยเอามา
อ่ะสองอย่างเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ได้มาจากศูนย์เพาะพันธุ์ของราชบุรีด้วยแล้วก็ซื้อมาใส่ด้วยครับ
เมื่อกี้เราเดินคุยกันมามันมีคลองที่อยู่ขวามือนี้เป็นคลอง
อืม ชลประทานของหลวงครับ
ชลประทาน ของเราฝั่งนี้เป็นคลองของเราเอง
อ่า ใช่ครับ
เหตุผลคือทำไมเราไม่ใช้คลองนี้ในการทำเกษตรเลยทำไมเราต้องมาทำของเราเอง
โอ้มันมีช่วงที่เขาไม่ปล่อยน้ำมา
อ๋อไม่ปล่อยน้ำมามีช่วงนั้นด้วย
อืม มีช่วงปล่อยน้ำมาแล้วก็เราก็ผมก็จะฝังท่อข้ามมาเลย เพื่อจะเอาน้ำมาใส่ไว้
อืม
พอเราใส่ไว้ตัวนี้มันก็ พูดถึงการแห้งการแล้งเนี่ยมันจะไม่มีฝั่งเนี้ยเพราะน้ำมันมีเติมตลอดแล้วมันก็จะมีเขาเรียก คลองอยู่ข้างในอีกสองบ่อเลยครับ
คือเก็บน้ำที่จากชลประทานที่ชลประทานเขาปล่อยมาโดยปกติของเขาอยู่แล้ว
เก็บน้ำไว้ ใช่ใช่ตามนา
เขาเก็บไปปุ๊บเนี่ย
รอบรอบเขาอะครับ
พอเขาหยุดปล่อยเราก็ยังมีอยู่
ใช่ใช่น้ำเราน้ำตัวนี้ไม่เคยแห้งเลยครับ
อ๋อ
เพราะว่าทางนู้นเขาจะปล่อยเป็นช่วงๆไงถ้าล่วงหน้านาเขาก็จะเปิดมาถ้าไม่มีนาที่นี่เขาก็จะคลองชลประทานเขาก็จะไม่ส่งน้ำมาแล้ว
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำที่เก็บน้ำเอง
ใช่
ตรงจุดนี้มันมีผักตบชวาด้วย
อืมครับ
จริงๆแล้วความตั้งใจของการปลูกผักตบชวานี่มีวัตถุประสงค์อะไรครับ
อืมอันนี้คือ จุดประสงค์หลักก็คือผมอยากจะเอามาห่มดินใช่ไหม
ห่มดิน
เราไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อฟางนะใช่ใช่ตบซ้ายตบขวาไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะเป็นปุ๋ยเอง
แบบนี้
พอเป็นห่มดินรักษาความชื้นให้กับต้นไม้สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็เป็นปุ๋ย
อืม
ใส่ขี้วัวใส่อะไรไปแล้วก็มันก็จะย่อยสลายเองอะครับ
คือหลายๆครั้งที่เราเห็นนะว่า เกษตรกรบางคนดึงทิ้งเพราะว่าเขาไม่รู้คือเขามองว่าพวกนี้เป็นการสร้างปัญหาแต่เรากลับมองเราเรียนรู้เกษตรมาเนี่ย
อืม ครับ
พืชน้ำ
ครับ
เราดึงมาใช้ประโยชน์ได้มาห่มดินเราได้โดยไม่ต้อง รอฟางอย่างเดียวเพราะว่าบางที่เขาบอกว่า
ใช่ ฟาง โอ้ฟางนี้
โอ้ฟางอย่างเดียว
30 40แต่บ้านผมยังถูกหน่อยไงเพราะว่ามันมีนาอะไรเงี้ยก้อนละค่าอัดก็17 บาทอะไรเงี้ยค่าส่งด้วยก็20 บาทอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าไปซื้อบางที่นี่โอ้20 30 40บางช่วงนั้นแรงๆนี่ก็ล่อไป50 60เลยครับ
อืม
ต่อก้อนนะครับ
แบบนี้ประหยัดกว่าเยอะเลย
ใช่ใช่
ปล่อยไว้มันทิ้งๆไว้ให้มันโตแล้วก็เราก็เก็บมาใช้
อืมครับผมในพื้นที่โล่งๆผมก็เนี่ยผมก็จะเริ่มเสริมแล้ว ใส่เข้าไปเพราะบางทีปลูกไปแล้วมันตายใช่ไหมผมก็เริ่มมาใส่เพิ่มเข้าไป
อืม อืม
นี่มันก็ยังน้อยนะผมว่ามีคนบอกมันน้อยไป เราก็อาจใส่เพิ่มได้
คลอง ครับ คลองที่เห็นนี้เรา ทำล้อมรอบที่หรือ3 ไร่เราเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ยาวเลยรอบรอบพื้นที่ไปเลยครับ
การออกแบบเราเนี่ยเรา ทำไมเราต้องมีพื้นที่รอบ รอบรอบนอกเป็นน้ำหมดเลยเท่าที่เห็นเนี่ยเพราะอะไรครับที่คิดไปตอนเริ่มต้นก่อนทำอะ
ตอนเริ่มต้นตอนทำคือผมมันมองในโฉนดอะพื้นที่มันแค่3 ไร่มันผมก็ว่ามันน้อยไปนะแล้วเวลามันใส่อะไรมันจะใส่ได้น้อยไง
ครับ
ก็เอาผมก็เอาน้ำ วาดรูปก็คือเอาน้ำไปเลยตามพื้นที่ของผมมันจะเป็นประมาณ สี่เหลี่ยมคางหมูแต่มันเป็นคางหมูยาวๆอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็เลยเอาน้ำไปเลยแล้วก็มันจะได้กระจายความชื้นให้ข้างๆไปด้วยเลยแล้วก็เหมือนกับการอาณาเขตเราด้วย
อ๋อโอเคมีวัตถุประสงค์สองอย่างคือหนึ่งแหละคือให้น้ำรอบให้มีน้ำใช้ให้มีความชุ่มชื้น
ครับ
แล้วก็เป็นอาณาเขตของเราเองด้วย
ใช่ครับ
โอเค ที่เห็นคือ เมื่อก่อนของเราเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับเป็นนาข้าวอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ฝั่งนี้ครับ
ข้าว
ของที่บ้าน
แล้วมาทำอย่างนี้เลย
ใช่
ซึ่งมันมีความแตกต่างกันพอสมควร
อืม
อันนี้เป็นเกษตรเชิงเดี่ยวคือปลูกข้าวอย่างเดียว
อืมครับ
แล้วก็มาทำโคกหนองนาคำถามแรกคือ แรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนอยากเปลี่ยนเพราะอะไรครับ ทั้งที่มันเป็นนาอยู่แล้วทำไมต้องมาเปลี่ยนแบบนี้
YouTube
YouTube
YouTube ของดรเกิร์ก
อืม
ที่ดูเคยดูคลิปในดรเกิร์กอะ ว่าทำยังไงให้เหมือนกับผมเนี่ยทำงานประจำอยู่
อ่า
หลังจากคุณเกษียณไปแล้วน่ะ คุณจะทำอาชีพอะไรอะไรเงี้ยเพื่อจะ
อืม
แบบหล่อเลี้ยงตัวเองหรือจะอยากถ้าอยากจะเกษียณก่อนเงี้ย
อืม
ต้องมีอาชีพอะไรที่เราจะ ทำได้โดยไม่ได้ แบบเป็นการ ภาระเราอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นการเพื่อตกสืบทอดเป็นมรดกให้ลูกหลานได้อะไรเงี้ย
อืมมองอนาคต
มองอนาคตเหมือนมองอนาคตยาวจริงๆนะ
แล้วเราคิดว่าการทำนาข้าวอย่างเดียวกับการทำเกษตรแบบโคกหนองนาเนี่ย
ครับ
ประโยชน์ที่คิดว่าจะได้จากการทำโคกหนองนามีอะไรบ้างครับประโยชน์ของมันเลย
การมีอยู่มีกินในพื้นที่
มีอยู่มีกิน
ถ้า เธอเราอยากกินอะไร อยากจะใช้อะไรอะไรเงี้ย ตามฐานแรกที่บอกนะ ป่าสามอย่างประโยคสี่อย่างเนี่ยป่านี้คือมันไม่ได้มองว่าเป็นต้นไม้ป่านะว่าป่าเขาว่าป่าเขาเนี่ยคือที่ไปเรียนมาคือมันเป็นพืชที่เรากินด้วยไงสูงเตี้ยเรี่ยดินเงี้ย
อืม
มันก็จะมีทุกอย่างที่เราอยากจะกินอยากจะปลูกอะไรเงี้ย
อืม
มันก็สามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ด้วย
เป็นแหล่งอาหาร
อืมครับครับผม
ใช่ไหมครับ โอเคทีนี้แนะนำนิดนึงครับตรงนี้คือเป็นเล้าไก่ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ไก่นี่เป็นเลี้ยงไก่อะไรครับ
อันนี้ไก่ไข่ครับ
ไก่ไข่
ไก่ไข่
ปกติการเลี้ยงไก่ไข่ของเราเราเลี้ยงแบบใช้หัวอาหารหรือมีการผสมหรือยังไงบ้างครับ
อืมผสม
ผสม
ผสมเอานู่นเจ้าของผู้จัดการ
ขอผู้จัดการอย่างนั้น
ผู้จัดการครับดูแลคุณปู่
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันทีนี้
คุณปู่จะหาเศษอาหารแหนแดงบ้างกล้วยบ้างผสมให้กินนะครับ
อืม
นอกจากว่าอาหารหลักอาหารเม็ดเนี่ยเขาจะผสมทั้งสองสามอย่างผสมเข้าไปครับ
อืม มาถึงจุดตรงนี้คือน้ำมันรอบเนาะ
ใช่ครับ
มาถึงตรงนี้ตรงทางโค้งเลย
อืม
แล้วจะมีถังน้ำข้างบนอีก
ใช่ครับ
คือถังน้ำข้างบนนี้วัตถุประสงค์เราต้องใส่ถังน้ำขึ้นยกไปงั้นคืออะไรครับ
ของผมมันจะติดโซลาร์เซลล์ไงผมมองถึงโซลาร์เซลล์เลย
ติดโซลาร์เซลล์
แล้วก็เอามาพักไว้ก่อนเพราะว่าโซลาร์เซลล์มันก็ต้องถ้าอยากจะใช้ไฟประหยัด
ผัก
มันก็จะต้องใช้ช่วงกลางวันของผมมันมีแบตไงมันตรงเลย ดูดขึ้นมาจากข้างล่างเขาเรียก submerse แล้วก็ใต้ดินบาดาลแล้วก็มาพักไว้ที่แท้งก่อน มันก็จะดูดเป็นพักๆแล้วก็พอ กระน้ำกระจายไปตามพื้นที่อะไรเงี้ยเป็นน้ำหยดมันก็จะได้พักๆไว้ก่อนเพื่อจะเป็นการกระจายน้ำ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วหมายความว่าเราเอาโซลาร์เซลล์ดูดน้ำไปไว้ข้างบน
ครับ
เสร็จแล้วพอแล้วก็ปล่อยน้ำลงมา
ครับ
ให้กับน้ำกระจายทั่วสวนเรา
ใช่ครับใช่
ถึงไม่
น้ำเป็นน้ำบาดาลใช่ไหมคะที่เปิดดูดขึ้นไปไม่ใช่
ใช่ใช่
เป็นน้ำบาดาล
น้ำบ่อ
น้ำบาดาลเลยใต้ดิน
อืม เป็นอีกอย่างนึงนั่นหมายความว่าถ้าดูภาพใหญ่เนี่ย นอกจากน้ำที่เป็นน้ำบาดาลแล้วยังใช้น้ำธรรมชาติด้วยน้ำจากชลประทานด้วย
ใช่ครับ
แรงนี้คือไม่ขาดน้ำแน่นอน
ใช่ครับใช่ไม่ที่นี่ไม่เคยขาดน้ำเลยครับ
ไม่เคยขาดน้ำเลยแต่ก็ยังทำโคกหนองนา
ใช่ที่บอกว่าน้ำผมที่ตรงๆที่จะยุบไปเนี่ยมันจะมีคนช่วยใช้
อืม
พ่อกับน้อง เขาไปดูใส่นา
ขอดูใส่นาประโยชน์ของน้ำเยอะๆนี่คือว่าช่วงหน้าแล้งน้ำแห้ง
นะ <laughs> นั่นแหละแต่เขา ได้บอกว่าบางทีแบบถ้าเราเอาขุดอย่างเงี้ยเราไปใส่นามันไม่ค่อยโอเท่าไหร่ไงแต่ผมมันไม่ขาดไงเขาก็เอาไปใช้ได้อะไรเงี้ยทั้งหนวลทั้งของน้องของพ่ออะไรเงี้ยมาดูดเอาไปใช้ใส่นาได้
อืม
ปกติเราแถวนี้ก็ทำนา2 รอบแต่พ่อกับน้องผมทำไปถึง3 รอบได้ครับ
อืม อยากจะให้แชร์นิดนึงครับว่าหลังจากที่เราทำโคกหนองนามาที่นี่ทำกี่ปีแล้วครับ
ถ้าเข้าร่วมกับรัฐบาลอะพช3 ปีแต่ผมทำมาก่อนน้อยหนึ่งอีกประมาณหนึ่งก็ประมาณ4
3 ปี
ปี
4 ปีที่ว่าเนี่ยต้นไม้ที่ปลูกแล้วคิดว่าพื้นที่ราชบุรีบ้านโป่งเนี่ยต้นไหนที่เจริญเติบโตได้ดีมากเลยเหมาะกับที่นี่ตรงนี้
ผมว่าต้นอันนี้ก็โอนะเนี่ยครับกระถินก็ได้นะเร็วมาก
กระถิน อันนี้เขาเรียกกระถินนรงค์
กฐิน อันนี้กฐินนรงค์
เร็วเร็วนะเร็วมาก
พยุงก็โอเคนะ
เมื่อกี้ข้างนอกใช่ไหม
พยุงตอนเริ่มต้นใช่ไหม
ครับ
อืม
แต่สักก็เดี๋ยวมันจะแข่งกันมั้งสักมันจะช้าหน่อย
สักก็โอเค
สักข้างหน้าใบใหญ่มาก
ได้นั้นได้น้ำ
สักก็โอเคอยู่นะ
แล้ว
แต่ที่พี่ข้ามนี่คือผมไม่ได้ทิ้งเลยเนี่ยหญ้าเยอะผมไม่ตัดเลยเนี่ย ให้ผมทำงานประจำแล้วผมไม่มีเวลาผมก็ให้น้องๆมา เอารถไถอ่ะมันดันแล้วก็เก็บไว้นี่ก็ มันก็เริ่มเป็นปุ๋ยแล้วเหมือนกันนะครับ
เป็นปุ๋ยแล้ว
ไม่ได้ฉีดยาเลยครับ
ตันหญ้าใช่ไหมครับ
ใช่ดันยามาเก็บไว้
ผมสงสัยทำไมรังนกมันเยอะครับรังนกนี่เรามันมาตามธรรมชาติใช่ไหม
อันนี้ก็มีอีกแล้ว
ใช่ใช่ อันนี้ผมไม่ได้มาเอามาใส่นะมันมาเอง
มันมาเอง
ใช่ที่หลังบ้านก็เหมือนกันเงี้ยผมไม่ได้คือผมมองว่าคงไม่ได้ฉีดยาที่เนี้ยไม่ได้ฉีดยาเลยนะ มันก็เลยมาธรรมชาติก็จะกลับมาหาธรรมชาติเองครับ
อืม คือสิ่งแวดล้อมแล้วก็ระบบนิเวศจะกลับมา
ครับ
คือต้นมีต้นไม้ใช่ไหมมีนกมาอาศัยอยู่ใช่ไหมครับ ในคลองนี่คือมีทั้งปล่อยกับไม่ปล่อยมีปลา
ใช่ครับใช่
อ่า
เนี่ยดูหอยตัวเท่ามือครับอันนี้ผมก็เอามาใส่บ้างอะไรเงี้ยหอยตอนแรกๆโล2 โลอะไรมันขยายพันธุ์ไปเองนะ
เป็นหอยเชอรี่หรือหอยอะไรครับ
มันทั้งหอยเชอรี่แล้วก็หอยโข่งบ้าน
หอยโข่งบ้านนี้หากินยากนะ
หอยเชอรี่ไม่ต้องเอามาปล่อย
หอยเชอรี่นี่อันตรายมาก
<laughs> อันตรายใช่ไหมครับ
เออ
<laughs> มันมาเองใช่ไหมเองเลย
ไผ่ที่เห็นนี่คือไผ่อะไรครับ
อันนี้เป็นไผ่เขาเรียกอะไรอะไผ่กิมซุงอะเนี่ยแต่มันก็มีหน่ออะอันนี้ผมเอาไปกินหน่อไง
กินหน่อได้
ใช่ครับอันนี้ผมไม่ไปปลูกฝั่งนี้นะเนี่ยไผ่คือเขาเรียกว่าอะไรอะมันกินที่ได้ไง
กินที่ได้
ผมก็เลย
ก็เลยไม่อยากให้เพื่อนบ้านลำบาก
ครับในดีที่เป็นน้องพอน้อง
มะพร้าวนี่โอเคใช่ไหม
มะพร้าวได้น้องเขามาช่วยปลูกด้วยไง
อ๋อ พอถึงเวลาก็แบ่งกันกิน
ใช่ครับ
ผมสังเกตว่าเห็นเป็นร่องๆนี่มันมีผักสวนครัวนะเนี่ย
นี่แหละครับอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็
ผักเนี่ย
มีผมก็เหมือนว่าผลผลิตอะ คุณพ่อเขาจะตามพ่อค้าแถวเนี้ยมาขุดไปเอง
อ๋อพ่อค้าเขาขุดเอง
ขุดเองเลยพ่อก็บอกสมมติมันเริ่มโตเงี้ยพ่อก็ได้บอกพ่อค้าแล้วที่บอกพ่อเขาจะเอากล้วยเอาไปขายได้อันนี้คือพ่อเขาก็เรื่องเก็บผลผลิตนี้พ่อเขาก็จะ เป็นคนจัดการอะ
อืม
เขาก็ตามพ่อค้ามาขุดไปอะไรเงี้ยครับพ่อ
ขุดเองนี่โลเท่าไหร่
เขาให้โลละ10 บาทเหมือนกัน
อุ้ย
ขุดเอง
แพงนะแพงนะแพงนะขุดเองด้วยนะ
ให้โล10 บาทเลยนะ
อุ้ย
แล้วมีกะเพราด้วยนะ
เนี่ย
นี่กะเพราใช่ไหม มุมนี้ที่เห็นจะมีต้นไผ่อยู่ 4-5 ต้น
ครับผม
คือ แล้วก็เราก็มีการปลูกไผ่
อืม
มีไผ่ชนิดไหนบ้างครับที่ปลูก
อันนี้เป็นไผ่ลวกใช่ไหมครับ
ไผ่ลวกธรรมดาใช้ลำ
แล้วก็ใช่แล้วก็ไอ้ที่ว่าไผ่ตรงกับไผ่สางมนอะไรกันนะ
สร้างมนนะสร้างมน
เพื่อเอาไปกินหนอ
กินหน่อ
ใช่แต่ว่าไอ้นี่ก็ต้องขยันสางเหมือนกัน ถ้าเรา
คือปลูกไผ่ต้องขยันสางหมายความว่าไงครับ
หมายถึงว่ามันพอมันขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้เข้ามาดูอะไรเงี้ยหรือว่าเดินผ่านอะไรเงี้ยมันก็จะลามแล้วไอ้ไผ่อันเนี้ยมันจะมีแขนงเยอะมีหนามมีเนิมเยอะ
โลกจัดการยากใช่ไหม
ใช่แต่การยากเรา
อ๋อ
จะต้องเหมือนว่าถ้าปลูกพื้นที่หรือว่าปลูกต้นไม้อะผมว่าไผ่น่าจะปลูกสุดท้ายเลยมันโตเร็วไผ่นะ โตเร็วมาก
แปลงนี้ที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยรู้ไหม น้ำหนึ่งรังนก
อ๋อ ครับ
มันมีทุกที่เลยธรรมชาติกลับมาสองน้ำทั่วเลย
ครับ
รอบที่เลย
อืม
ไม่ขาดน้ำเลยที่นี่นะ
ครับ
แต่ว่าที่ทางคุณสอนเขาทำเพราะเขาต้องการที่จะจัดการน้ำด้วยตัวเองด้วย
อืมใช่
ไม่ใช่หวังจากชลประทานหรือแถมธรรมชาติอย่างเดียว ที่เห็นของน้อง3 ไร่มีทั้งหมดบ่อกี่บ่อนะครับ
มีสองบ่อครับ
บ่อใหญ่ 2 บ่อ
ครับผม
บ่อนี้
ครับอันนี้บ่อรูปหัวใจแล้วก็บ่อตัวนู้น
อันนี้รูปหัวใจเหรอครับ
รูปหัวใจตอนนั้นจะพอตอนขุดใหม่มันจะเห็นอยู่
อ๋อนี่โค้งนี่นี่ว่านี่ว่านี่รูปหัวใจ
ว้าวหน่อยนึง ครับ
บ่อนี้ลึกประมาณกี่เมตรครับ
ถึง4 เมตรเลย
4 เมตร
ผมว่าดินมันได้โปะไปซ้ายไปขวาเพราะพื้นเดิมมันเป็นพื้นนา ตามโครงการเขาก็ต้องมันต้องมีถึงสองบ่อเขาร่วมกับรัฐบาลพชพัฒนาชุมชน
2บ่อ คือที่เราขุดโคกหนองนาตรงจุดนี้คือเราร่วมพช
ใช่ครับ
ไม่ได้ออกงบประมาณเอง
ใช่ครับก็ออกตอนแรกหน่อยหนึ่งก่อนที่ว่ายังไม่เข้าที่ว่าขุดคลองไส้ไก่ไปได้ประมาณสัก ค่อนทาง ครับ
แสดงว่าตอนถ้าเกิดเราใครสนใจที่จะทำโคกหนองนาก็คือติดต่อพชได้
ถ้ามันมีโครงการนะ
อ๋อมันมีเป็นช่วง
เป็นช่วงๆใช่ปีนี้มีอยู่แต่พื้นที่ต้องไปสอบถามที่แต่ละอำเภอว่าเขาเปิดหรือเปล่าไง
ๆครับ ตรงกลางนั้นเป็นนาใช่ไหม
ใช่โครงการนะ
คำถามของพี่คือว่า เราขุดบ่อสองบ่อบ่อนี้กับบ่อในแล้วก็นาตรงกลาง
ครับ
เรามีหลักคิดยังไงครับว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้เลยยังไง
เออ
มีวิธีคำนวณยังไงว่าเราต้องขุดบ่อขนาดนี้อะไรเงี้ย
เท่าไห รใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็ตามแบบหมายถึงเราแบบมันจะต้องมีอะไรบ้างเราก็ต้องวางแผนก่อนเลย
วางแผนก่อนว่า
วางแผนก่อนเลยเพราะว่าเขาจะให้เราเขียนในกระดาษก่อนอ่ะ หรือว่าเราจะออกแบบเองก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเรามีอะไรมอง GPS อยู่แล้วใช่ปะตัวแมปอ่ะ เราก็มองว่า ของเราอะไรยังไงเอาใส่เข้าไปว่าเราก็ปรับเอาว่าอาจจะใช้บ่อตรงไหน ตัวนาตรงไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าคือมันต้องมองในภาพก่อนอ่ะเราค่อยมาลงมือจริง
ออกแบบบนกระดาษเป็นภาพรวมก่อน
ใช่ใช่ครับ
แล้วลงมือจริง
ใช่ครับ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการทำเราก็คือพช support สนับสนุน
ใช่ครับใช่
นะถ้าใครสนใจก็ติดต่อเราจะมีโครงการอยู่เรื่อยๆมีสังเกตอย่างหนึ่งทำไมมันมีอันนี้คือ
ใช่ครับ
เป็นพุ่มๆนี่คืออะไรครับ
อ๋อไอตัวนั้นคือยะแฝก ถ้าทำเพราะว่าเขาขุดเขาจะขุดแล้วเขาจะเรียกขอบเขาเรียกตะพัก ไอตัวหญ้าแฝกเนี่ยมันเอาไว้รากมันนะมันจะลึกถึงประมาณ4 เมตรเหมือนกันนะโตขึ้นเนี่ยรักษามันจะรักษา ชายฝั่งได้ขอบดินมาให้ดินมันสไลด์ลงมา
อันนี้เท่าที่สังเกตเห็นก็จะมีปลูก ไม้อะไรบ้างครับที่อยู่บนคันดินที่เราขุด
โอ้ผสมผสาน
หนองสาน้ำมาถม
ครับพวกมีไม้ป่าสักพวกไม้ป่าก็ผสมเนี่ยครับสัก ไอตัวนี้ลิ้นฟ้าอะไรเงี้ยครับผสมไปแล้วก็จะมีที่บอกมีกล้วยเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็ไม้สูงกลางเตี้ยเลี่ยดินไปอะครับ อันนี้ก็ทิ้งไว้จนเพลินเลยเนี่ยแต่นี่ก็ดีนะผมว่าขี้พี่แพ้อะมันจะย่อยช้าเหมือนกันนะ มันจะค่อยๆย่อย
อ๋อนี่คือความบังเอิญ
เนี่ยมันเห็นแล้วว่ามันจะงามกว่าต้นอื่นอีกแล้วเนี่ย
เคยเอาขี้แพะมาทิ้งไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
เพราะดิน ใช่ทิ้งไว้ไงเนี่ยแพ้ขี้แพ้มันจะค่อยๆย่อยสลายแต่ขี้วัวนี่มันจะไปเร็วไงแต่ขี้แพ้มันจะเป็นก้อนอ่ะ
อ่า
มันก็เลยใช่มันจะเป็นเม็ดนะครับมันก็เลยย่อยสลายช้า
เป็นเม็ดเม็ด
แต่ทิ้งไว้ นะมันก็ค่อยๆย่อยๆออกมันไปเรื่อยเนี่ยครับ
เพิ่งเคยเห็นขี้แพะมาใส่อย่างเงี้ย
ถ้ามี อันนี้ผมวางไว้
วางไว้
เลยลืมแล้วก็มันก็จะงามกว่าต้นอื่น
ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางแล้วนะของที่ดินเนาะ
ครับผม
ฝั่งนี้เป็นสระน้ำอีกใบที่สอง
ครับอันนี้จะเป็นรูปเลข8 infinity เลยครับตามคล้ายๆหลัก
infinity เลขแปดเหมือนกันเนี่ยเห็นโค้งแล้ว ทีนี้ เห็นมีล้อมแบบนี้คืออะไรครับ
นี่ ผมแรกผมใช้ไอ้นี่ก่อนเขาเรียก
ตาข่ายอะตาข่ายตาข่าย
ตะข่ายฟ้านั่นนะวงเนี่ย
อ๋อสแลนเอ้ยไม่ใช่สแลน
มัน นั่น
เขาเรียกผ้าแยงแบบนี้เขาเรียกผ้าแยง
อ๋อนะ
ภาษาอีสานน่ะพะแยงอ่ะ
ครับผม
ผ้าแยงเขาเรียกผ้าแยงแบบนี้
ไม่เนี่ยไม่ทนนะเนี่ยแค่ประมาณแค่สองปีไงมันก็
แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ 2 ปีผุ
อันเนี้ย ผมก็เลยเอาเนี้ยเพิ่มมาให้มันแข็งแรงขึ้นแล้ว
อันนี้กันอะไรครับ
นี่แหละตันตัวเงินตัวทอง
อ๋อเหรอ
มันมาแล้วอ่ะตอนแรกไม่มีนะ เหมือนกับเราไม่ได้ฉีดยาบ้างมีปลาบ้างอ่ะมันเหมือนกับไอ้พวกนี้มันรู้เองนะว่าแหล่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เริ่มมาปู่บอกว่าปู่ที่นอนอยู่ที่ตรงนี้บอกกลางคืนมันก็ตุ้มตามตุ้มตามอ่ะ
แล้วฝั่งขวานี่คือเป็นฝรั่ง
ใช่ครับฝรั่งก็ลงไว้นะครับ
ลงไว้
ที่พอบอกนะแต่เพราะว่า มันปลูกแค่นี้ก็ เอาไว้กินนะครับเอาไว้กินก่อน
อืม
ให้เพื่อนให้ญาติเขามาก็แบ่งๆกันไปกินนะครับ อันนี้ก็ทิ้งไว้เพลินเลยเนี่ยเห็นป่ะพอเป็นขี้วัวมันก็จะไปเร็วเพราะขี้วัวมันผงใช่ขี้วัว
อันนี้ขี้วัว เราเก็บไว้เราจะไปใช้งานแต่พอดีมันนี่ไปนี้ก่อนโดนฝนโดนอะไรก่อน
ใช่ ใช่ทิ้งไว้
อืม
กระสอบทิ้งไว้แป๊บนึงก็เปื่อยแล้วพวกเนี้ยครับ
แหนแดงที่เราปลูกข้างในตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใส่ไว้ในบ่อก่อนเพราะถ้า
ใช่ป่ะ
เรามีปลาเราไปปล่อยไม่ได้หรอก
อ่า
มันจะโดนปลากินหมดอะครับ
เลี้ยงแหนแดงคือเลี้ยงในบ่อกลมๆนี่ก่อน
อ่า เลี้ยงในบ่อพักไว้ก่อน
ถ้าเกิดลงเลยปลามันกินหมดมันไม่ทันได้โต
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อืม โอเคเป็นความรู้อย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดลงไปเลยนี่ไม่เหลือ
ไม่เหลือแน่
มีปลูกพืชแล้วก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์ที่เราเลี้ยงที่นี่มีอะไรบ้างครับ
ก็มีเป็ดมีไก่ที่ข้างนอกครับ เป็ดไก่ก็อยู่ข้างในแล้วก็จะมีข้อของไก่นั่นแหละไก่ไข่อยู่ข้างใน
ไก่ไข่แล้วคือเราก็คือไม่ได้ผลผลิตแล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้วเพราะว่าเอาไก่สาวมาเลย
อ๋อ อืม
ให้คุณปู่ที่เขาดูแลนะครับเป็นผู้เก็บผลผลิตไป2 เดือนเราก็ได้กินแล้ว
อืม ก็คือเป็นแหล่งอาหารละ
ใช่ครับ
ครับ
ไม่ถึง2-3 นาทีจะหมดต้นแล้วอะเร็วมาก
ใช่ใช่อันนี้คือเอาไปผสมสัดส่วนยังไงครับ
ผสมอาหาร
ประมาณเท่าไหร่อันนี้หนึ่งส่วนอันนั้นหนึ่งส่วนหรือยังไงครับ
นะ
อืม
ครึ่งครึ่งเลยเหรอ
คือ
อ๋อคืออันนี้เป็นเต็มอันนี้ครึ่ง
ครึ่งครึ่ง
อารมณ์
หนึ่งอาหารครึ่งหนึ่ง
อารมณ์ด้วย
มีอย่างเข่าไปเข่า
เอาไปข้าวด้วย
ใบข้าวลำ
มีปลายข้าวมีต้นกล้วย
มีไปลำ
ปลายลำ
แล้วก็เศษอาหาร
แต่ทานหน่อย
อืม
แต่แล้วมากิน
แหนแดงเดี๋ยวใส่แหนแดงวะล่ะมีปะ แหนแดง
ไม่ได้
ใส่บ่ในแดงใส่บ่
บ่ไปใส่ บ่ใส่เออ
อ่า
วันนี้ว่าไข่แล้ว
อืม อืม
ไข่แล้ว
อืม
เอาไปดูไข่นะดูไข่
แบบคุณเป็นพระคนไกล
ตอน เรา3 โมง 4 โมงไข่หมดแล้ว
อืม
พอไข่หมดแล้วเก็บแล้ว
ว่าตอน 3 โมง
<laughs>
4 โมงไข่
ไข่หมดไข่เข้าไปเก็บ
แต่ ตอนนี้ยังไม่ไข่
อืม
โอเค
เก็บตอนนี้เรา3 โมง 4 โมง
อ๋อผู้พิงเขาจะเข้าไปเก็บประมาณ3-4 โมง
ผม 4 โมงเย็นแล้วเนี่ย
อืม
อืม
มันก็อยู่อย่างนี้
อืม
อืม
ตัวเช้าหาตำลึงไงมัน ตัวเช้าหาตำลึง
อืม
หาตำลึงแล้ว
อ๋อตำลึงอ๋อตำลึงก็
เอาตำลึงก็กินเหมือนกัน
กินตำลึงกิน
กิน
อ่
อืม
วันนี้กินตำลึง
า
อืม
แต่วันนี้ไม่กินตำลึง
อืม
แต่กินมันก็ ตกร้องนะตักตักตักนั่นนะ
เอ
อ๋อ
ทางก็เรื่องเงียบมันก็เกี่ยวมันเลยเกี่ยวอะไร
อ อืม
ถ้าเงียบแสดงว่าอิ่มแล้ว
เหลือมันก็อยู่อย่างนั้น
อืม
อ่า เพื่อนๆครับ3 ไร่ของคุณสอนบ้านฆ้องน้อย
ครับผม
นะทำโคกหนองนามา4 ปี
อ่า
นะถ้าจะให้มองภาพรวมเท่าที่ผมเห็นนะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเลยนะครับคือมีน้ำ มี2 บ่อน้ำอยู่แล้วแต่มีน้ำรอบด้วยพื้นที่เลยนะครับในการปลูก
ใช่ครับ อืม ครับ
ไม้ยืนต้นรอบๆเลยนะแล้วก็มีไม้ผลด้วยมีกล้วยเป็นหลักนะครับแล้วก็มี
ครับอืม
สระน้ำก็จะใช้ประโยชน์เรื่องการใช้น้ำ
ครับ
ทั้งสองบ่อแล้วก็มีการเลี้ยงไก่ฝั่งโน้นนะครับ ก็คือมีทั้งปศุสัตว์
ครับผม
มีการปลูกพืชมีการจัดการน้ำจัดการที่ดินครบสมบูรณ์
อืม ครับผม
มีคำแนะนำอย่างอื่นไหมครับถ้าใครสนใจทำโคกหนองนา
ผมว่าเดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีอะ YouTube หรือคลิป EO เนี่ยช่วยเราได้เยอะศึกษาสักพักหนึ่งก่อนไม่ต้องรีบตัดสินใจ ถ้าขุดมีแต่เรื่องเสียตังค์
เสียตังค์
เสียตังค์แน่ๆเลยเสียตังค์ยิ่งพื้นที่เยอะมันก็ต้องใช้ตังค์เยอะ คุณจะต้องศึกษาข้อมูลก่อนหรือถ้ามีเวลาจริงถ้าคุณอยากจะรู้ลึกก็คุณก็ต้องไปอบรมตามศูนย์ต่างๆอะไรเงี้ยหรือไปหาแบบพื้นที่ใกล้เคียงคุณเนี่ยไปดูงานอะไรเงี้ย ดีกว่าที่คุณไปเสียตังค์อ่ะแต่เข้าใจว่าตังค์มันช่วยได้แต่เสียแล้วให้มันคุ้มค่ากับที่คุณจะใช้หรือว่าคุณจะมองเรื่องเงินให้มันคุ้มค่าครับ
วันนี้ก็ได้เรียนรู้เยอะพอสมควรนะมันก็ขอบคุณคุณสอนนะครับฆ้องน้อยนะบ้านฆ้องน้อยนะ
ครับ ครับผม
โคกหนองนาที่ราชบุรีนะครับบ้านโป่งราชบุรี
บ้านโป่งราชบุรีครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ